คุโรโนะซาโตะโนะฮิคะเกะเงาแห่งหมู่บ้านสีดำ หลังจากพิธีกรรมอันน่าสยดสยองที่บูชายัญเงาของเด็กแรกอเกิดเพื่อแลกกับความอุดมสมบูรณ์ในอดีตชาวบ้านคุโรโนะซาโตะรู้สึกได้ถึงความเปลี่ยนแปลงในหมู่บ้านของตนท่ามกลางเงามืดที่ยืดเยื้อจากปีศาจคางเงะโอนิเงาของหมู่บ้านไม่เหมือนกับที่เคยเป็นมาก่อนผู้เฝ้าเงา เคสเมมไรคือหนึ่งในตำนานที่หลอนที่สุดเกี่ยวกับหมู่บ้านนี้พวกเขาคือกลุ่มคน ที่ได้รับมอบหมายจากบรรพบุรุษ ให้คอยปกป้องและปกปิดหมู่บ้านจากการโจมตีของเงาที่ไม่ใช่ของเงาพวกเขาเองบางคนกล่าวว่าผู้เฝ้าเงาคือคนที่เคยทำสัญญากับคางเงะโอนี้ในอดีตพวกเขาจึงมีสิทธิ์ที่จะเรียกปีศาจมาเพื่อขอคำแนะนำหรือช่วยเหลือแต่ต้องจ่ายราคาเป็นชีวิตหนึ่งในทุกๆปีที่การสัญญาไม่สิ้นสุดในตอนกลางคืนผู้เฝ้าเงาจะเดินไปตามเส้นทางลับใต้หมู่บ้านท่ามกลางแสงจันทร์ที่รอดผ่านท้องฟ้าที่ครึ้มเสียงที่พวกเขาได้ยินกลับกลายเป็นเสียงกระซิบจากเงาของพวกเขาเองเสียงที่มีชีวิตและรู้มากเกินไปมีเรื่องเล่าหนึ่งกล่าวว่าในคืนที่มืดมิดที่สุดของทุกๆปีจะมีการทำพิธีการแลกเปลี่ยนเงาเคโนคอคุนผู้เฝ้าเงาจะต้องบูชายัญความทรงจำของตัวเองเพื่อทำให้ปีศาจคางเงะโอนี้เกิดความพึงพอใจในการปกป้องหมู่บ้านจากความชั่วร้ายที่อาจจะบุกเข้ามาในอนาคตแต่การแลกเปลี่ยนนี้มีข้อแลกเปลี่ยน ที่น่าสยดสยองเมื่อเงาของผู้เฝ้าจะกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีความคิดเป็นขององค์ตัวเองและจะคอยติดตามเจ้านายของมันตลอดไปบางครั้งเงานั้นอาจจะหลุดพ้นจากการควบคุมและกลายเป็นอันตรายต่อทุกคนในหมู่บ้านสิ่งที่เกิดขึ้นกับเจ้าของเงาคือการสูญเสียความทรงจำทั้งหมดพร้อมทั้งชีวิตที่จะค่อยๆจางหายไปจนไม่เหลืออะไรเลยตำนานของเงาที่หลุดพ้น มีการพูดถึงอยู่เสมอว่าใครก็ตามที่สามารถหลบหลีกเงาของตัวเองในคุโรโนซาโตะได้จะได้รับอิสรภาพจากคางเงะโอนิแต่นั่นคือการทดสอบที่ไม่มีใครเคยทำสำเร็จการเดินหลบหลีกเงาของตนเองนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะเงามีอำนาจเหนือกว่าความคิดของเจ้าของตัวเองมันรู้ว่าคุณจะไปที่ไหนจะทำอะไรและจะไม่มีวันหยุดจนกว่าจะได้ตัวคุณกลับมาใครก็ตามที่หนีรอดจากเงาไปได้จะได้พบกับความจริงที่น่าสยดสยองมันไม่ใช่แค่เงาของพวกเขาอีกต่อไป แต่มันได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของปีศาจเงาที่มาจากความมืดมิด และพวกมันจะหาตัวผู้รอดชีวิตให้เจอในที่สุด